อันนี้เขาเอื้อมายังไง
เป็นไฟ
ยังก่อน
เป็นไฟ
ไวไฟ
มันทอด
เฮ้ยจ่ารอด ปล่อยรถอย่างนี้ก็ได้เหรอวะ
โอ้ยไม่ต้องเป็นห่วงหรอกลูกพี่ รถกูนั่นมีระบบออโต้ไพลอตมา สามารถแล่นเองได้สบาย
เฮ้ยอย่าลืมด้าได้เงินแล้วอย่าลืมเลี้ยงกูด้าขวดหน่อยด้า อี
จำเป็นอย่างกูต้องเลี้ยงมึงวะ
อ้าวอ้าว
เงินนี่เพื่อหีเท่านั้นเว้ย
ปาดโธ่กล้าว่าสิบ่
โอ้ยแน่นอนหรอกกูเนาะ
เฮ้ย
ยัง
ปาดโธ่มึงบอกสิได้ยังไงเอา ได้วีซ่าลืมคู่ลืมไข่บ่
กูบ่ลืม
ค่าคู่ค่าไข่นะ
กูลืมได้ยัง
รถมึงออโต้ไปหรือเปล่าจ้า
เฮ้ย
ไปแล้วไป
ออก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  เศร้าเศร้า เศร้า เป็นสูเศร้าตีกันกูให้เมื่อเศร้าเอา ลูกสู้ตีกันให้ยังไงนี่
มึงเบื่อมันกินยางรถควาย
แล้วมึงไปกินยางรถมันให้ยัง
แต่มันหอมกูมึงมีเงินซื้อเขาใส่ละ20 บาทกู
กูมีดอกกูตีด้วยก่อน
คันมึงมูมิตุกูตีกันตัว
บักนี่ไหมโอ้ยากจังวะ เศร้าเศร้าเศร้า
นี่ไปแบ่งกัน
สวัสดีครับเพื่อ
ไปกลับไปนั่งที่
เล็กหน่อยซื้อมือนี่ โอ้ยากลืนความ กูกับมึงงานกันนะ
ต้องมายืมดอกเงินจอดละ100
อ๋อ ขาดทุนตัวนี้ข่อย
ถอยหน้าถอยหน้าก็เป็นกับถอยหน้า ไม่เห็ดอ่อนยอยเนี่ยอยู่ เห็ดพวกกำการหุ่นจะไม่ได้ต้องกลัว เห็ดก็บ่เป็น
นี่
10 บาทค่ะ
ใส่กล่องปะจ้า
แม่ค่ะ ใส่กรอกยังมีสองหน่วย แม่ค่ะจะมีสองใจบ่เนาะ
ขายเสร็จก่อนแล้วครับ
แกว่ากูยากมึงเด้อ
นี่หมองนี่งามเนาะ
มันสิงามคือคนทั้งข้างบ่
หืม ถือไลตีเมื่อกี้ถ้าเลยเจออยู่บอก
เจ็บจนตายอายก็ยอมเด้ นกอีหยังคือใหญ่เถอะน่ะ
มันบ่แม่นนกมันเป็นเครื่องบิน
อู้อยู่บ้านก็บ่มีดิตัวนี้ ตรวจตาซะบ่
ให้เดี๋ยวหมอตรวจให้
ตรวจฟรี
บ่เสียเงิน
<laughs>
โอ้
แล้วตากผ่านบักไงเจ้าซื้อเสียกซื้อหยังบ่เป็นบ่เนี่ยถุงกะขาดซื้อของห้างวะนี่เฮือไหนยักบาทนี่
อ๋อค่ะค่ะได้ค่ะเดี๋ยวหนูจะรีบส่งให้เลยนะคะ อ๋อ แล้วหนูต้อง แก้ตามแบบที่อาจารย์ดูเลยใช่ไหมคะ อ๋อ ได้ค่ะเดี๋ยวหนูขอประมาณอีก20 นาทีนะคะพอดีว่าหนูเพิ่งมาถึงบ้านนะคะ โอเคค่ะ
อันครูครับอันนี้ให้ประกอบให้เลยบ่ครับนี่
เออประกอบเลยก็ได้
โอเค
เอ้า โอ้ยมาดับยังตอนนี้ตายต้องส่งงานเนี่ย
เดี๋ยวไปหาหูหลอดพอเอาเนาะ อันครูครับมีเทียนบ่
อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
เทียนเทียนเทียนโอ้ย
อยู่ซื่อๆแม่ อยู่ซื่อๆโอ๊ย
เทียน โทษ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  มันเทียน
เอ้า
เว้ย
มาอยู่ยังนี่
ก็ยังว่ามาหาเทียน
โอ้ โทษโทษ
มืดปะนี่กับไปทวนแล้ว
โอ้ยจังเลย ส่งงานมาให้แถวเลย
งานมันสำคัญปานนั้นบ่ครับครู
ต้องเฝ้าทรงเลยนี่
มันกับพอมีวิธีอยู่แหละ
จังไหน
แต่ถาเขาเนี่ยยืมไฟแน่
ไปใช้
โหลดน่ะยืมแน่ ไปทางล่างแป๊บนึงโอ้ย
อ๋อ
โอ้แป๊บนึงเชียร์ผม
เร็วๆเด้อ ไปไหนอ่ะ
เออถ่ายอยู่นี่เขานึง
นี่ยังอ่ะ เจ้าเอามีดมาอย่างอ่ะ
เอออยู่ซื้อถาเบิ้ง แบบนี้ ต้องต่อตรงคู่
แค่ยัง เดี๋ยวเดี๋ยวคอมข่อยเด้
เออ
เดี๋ยว
มันบ่ห่างดอกนะ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ เทียบขาด สร้างอยู่ มัน เคยใส่บระเบียดอ่ะ
บ่เคย
เดี๋ยวมายำ เอา ย่างมา
มันมีหมด
โอ้ยภาษาหมดย่างมาเร็วโดดขวมมา เนี่ย เร็วมันสิคำ กระท่อนั่น แม่ม พันลูกปุ่มลูกปุ่มยังสีนะ เอ้ย โอ้ย
โอ้ย
มาแล้วเนี่ยโอ้มันนี่ว่า ปลาดุก
โอ้ยรอด
หยัง
ปล่อยมันซะ
โอ้ยเจ้าคือบอกมาแบบนี้บ่ปล่อย
ดูโตนมันแหมปล่อยมันโลด
โอ้บ่มีทางเอาของมา
เจ้าสิปล่อยหรือบ่ปล่อย
บ่ปล่อย
1
สองให้นับหวด10ผุนอีหลี
3
ปล่อยก็ได้ ออกก็ยาก โชคดีเด้อมึง บ่ถือกูก็ถือผู้อื่นล่ะ ปลาบึกๆแบบมึงนี่
ค่อยๆเฮ็ด
ก็มันพันไว้ เฮ้ย ศูนย์ซะ ไปมึง ว่ามันขาดของมึงเฉยๆดอก
ไปแล้ว
มีแม่พระมาซื้อ
มันเป็นหัวจังใดอ่ะ
นี่ มันต้องใหญ่ๆแบบนี้ นี่ละ ยอดออกมาเอามา
เอาหาออกก็ได้ อันนี้มันบ่
แม่นก็ได้
มันคือหน่อย
ไม่เลี้ยวเอาจังซี่ คันผู้ใดแพ้แล่นกลับบ้านเองเด้
บอกเองได้
โอ้ยระดับใดล่ะ
ก็สั่นเอามาเปลี่ยนกัน
บ่เลี้ยว
สั่นบ่เล่น บ่เล่นบ่เล่นบ่เล่น
ขี้โกงไปหน้า หัน
มา
มักคักแม่นเอาเปรียบนี่
มา จับดีๆ
เล็บเด้อเบิ่งเล็บ
<laughs> อ่ะตีขึ้น
มา นี่ น้อยได้กระเจียวล่ะ เอา
<laughs>
อย่ายักอย่ายัก ส่งยัน
เอาเฝ้าตี <laughs> ตีเขาเจ้าของคือหัวขาด แพ้แล้วกลับบ้านเองเด้อบ๊ายบาย
อ๋อ
ไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย
อย่าเฝ้าขาก่อน
กลับเอง
บ่เลี้ยว อ๋อขาเนี่ย โอ้ยอย่าเฝ้าเก็บของมันให้หมดอยู่
กลับเองเด้อ
อ๋อ
เก็บมา
เดี๋ยวของ โอ้ยขาเนี่ยขาเนี่ย
จอด ดับรถดับรถ จอดดับรถดับรถคุยกันดับรถเลย
ดับไปหยัง
ดับเองกันได้ดับรถ หมวกกันน็อกกับบอไซค์นี่ใบขับขี่วะ
เจ้าเป็นไผล่ะ
เอาใบขับขี่มาเบื้องนู้นนี่เบื้องซี่รถนู้นนี่เบื้องขึ้นสนิมมานี่
เอ้า
เบื้องนู้นนี่
ขี่ตะใด
มันขี่บ่ได้มันผิดกฎหมายรถกับบอลัง
บ่ไป
สิพาไปขึ้นศาลสิพาไปขึ้นศาลด่วนเลย
ศาลอยู่ไสอีก
ศาลปู่ตานี่ใกล้ๆนี่
บ่ไปไปเฮ็ดหยังศาลปู่ตากูสิไปหาไอ้รอดอยู่นี่
บักรอดมันตายแล้ว
ฮัลโหลปองสิพิมพ์ตัวอักษรอยู่ข้างเทิงนี่เป็นพิมพ์นี่ไหมมันเฮ็ดจังไดวะโอ้ก็กูบ่เคยเล่นคอมบ้านกูบ่มี กูสิพิมพ์สอสลานี่แหมกูคือได้สอเสืออิหยังก็ ตัวอิหยังขึ้นหน้าก็ตัวโอ้ ทางซ้ายมือโอ้10โอ้10อ๋อ เออ เออเข้าใจไรเดี๋ยว เออมีหยังเดี๋ยวกู โทรหาแม่ดอกช่วงเนี้ยช่วงเนี้ย